อันเห็นท่อนอุ่มลุ่มนี่บ่ต้องตกใจเด้อจ้า นี่คือท่อนกล้วยค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันลอยกระทง ถามว่าลอยกระทงผ่านมาหลายมื้อบ่ ก็บ่ต้องถามถึงละจ้า มา 4-5 มื้อมาแล้ว <laughs> ก็คือว่าละจ้า เทื่อสิเฮ็ดเทื่อสิทำมันก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสละจ้า เฮ็ดเรียบร้อยแล้วแล้วก็สิเอามาอ้างพี่อ้างน้องละจ้า ว่าวันลอยกระทงมีกิจกรรมอิหยังแหน่ แต่ละมื้อของหมู่พรสัปปะปีบักคักเด้ เว้าแล้วก็มารับชมรับฟังได้เลยจ้า เห็นท่อนขาวอุ่มลุ่มอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าท่อนไม้ท่อนซุงไปละจ้า นี่คือท่อนกล้วย มื้อเช้าก็ได้ไปหั่นไปฮ้อนให้ลูกละจ้า เพราะว่าลูกก็สิได้ไปเฮ็ดกระทงอยู่โรงเรียน ก็เลยได้มาจัดให้กัน เป็นต้นกล้วยของคุณยายรถอยู่หลังบ้านค่ะ มูลมั่งแม่ยายรถละจ้า ก็ได้เอามาให้ลูกให้เต้าไปเฮ็ดอยู่โรงเรียนกับหมู่เพิ่นละจ้า เทิงใบตอง ส่วนที่อยู่ในกระตาน่ะก็ไว้ถ้าเฮ็ดมื้อแลงว่าซั่น พรกับเป๋าแฟงว่า แต่ว่าก็จักสิได้เฮ็ดได้ลอยบ่บุละวะ เพราะว่าปีนี้เป็นจั่งใดบุจ้า เป็นเมื่อยๆหมอยๆ คือจั่งสิบ่ได้ลอยนำเขานี่ละ เพราะว่าก็บ่มีอิหยังพอสิจูงใจให้เฮาเฮ็ดเฮาทำเนาะจ้า แต่ว่าก็คือว่าละจ้า ตามขนบคบธรรมเนียมบ้านเฮา ถึงสิบ่มีกิจกรรมรื่นเริงก็ซ่างเถาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำละจ้า พรก็เว้าไปซื่อๆ ว่าบ่เฮ็ดน่ะ สุดท้ายแล้วก็เฮ็ด ก็ไปลอย <laughs> ลูกพรก็ได้เฮ็ดอยู่โรงเรียนมาละจ้า อันหนึ่งเพิ่นก็เป็นตาเอาคือหยังนี่ตั๊ว ตกแต่งด้วยธงชาติไทยเพิ่นว่า แม่ก็เลยได้เว้าได้ว่ากันละจ้า อันกระทงอะนะบ่ปานใดดอก แต่ว่าธงชาติไทยน่ะแหม ก็สมาเป็นตาพากระทงปิ้นหงายท้องปางงาง ก็คือว่าเด็กน้อยเนาะจ้า เพิ่นก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเพิ่น ก็เข้าท่าของเพิ่นอยู่เด้อจ้า แหวกแนวไม่เหมือนใครค่ะ ก็คือแม่มันนั่นล่ะ <laughs> แม่มันก็เฮ็ดหยังบ่คือบ้านคือเมืองเขาเจ้าตั๊ว ได้เว้าได้จากับลูกกับเต้าแล้วก็ได้ชวนกันออกท่งออกท่าไปหาส่งข้าวซอยพ่อใหญ่ พรก็ขอตัดภาพมาเป็นช่วงเข้ามาในบ้านเลยเด้อ เข้ามานี่ก็ได้มาหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่กันกินละจ้า แลงนี่ก็ได้หลากหลายอย่างหลากหลายแนวเด้ ก็มีเมนูส้มเมนูหวานปะปนกันไปค่ะ อันเห็นน้ำอยู่ในแก้วนั่นก็เหลืองๆ อันไหลคองไหลยองดีเป็นตาหน่ายเลยจ้า ค่ะได้กึบเข้าไป <laughs> กินข้าวในแลงนี่ก็หลายคนคักเด้ วันนี้วันลอยกระทงก็เลยโตต่าวกันมากินข้าวด้วยกัน ก็มีครอบครัวท่านประธานก็เป็นแม่เกียงพ่อสิงห์ แล้วก็เป็นพ่อละจ้า ซี่ก่อนเสาหมู่พร เพิ่มเติมมาอีกพี่พิมพ์ป้าหญิง ป้าแฟง ไอ้เคนายลุงโจละจ้า ครบทีมหมู่พรเลย แนวอยู่แนวกินก็หลายคักหลายแหน่ สมกับพรว่าหลากหลายอย่างคักอีหลีจนเต็มตะแคเอาโลดจ้า จนคนน่ะบ่มีหม่องนั่ง <laughs> ผู้นี้ก็เมนูหนึ่ง ผู้นั้นก็เมนูหนึ่ง เอามาออกเอามาหาสู่กันกินละจ้า ก็ม่วนซื่นโฮแซวกันบักคักเด้ กินข้าวกินน้ำไปแล้วก็ได้คิดว่าละจ้า ว่าหมู่เฮาสิไปลอยกระทงสิได้ มาบ่พากันเว้ากันว่าเรื่องลอยกระทงแท้ คิดไปคิดมาก็ได้คิดฮอดโรงสีไอ้เคนายละจ้า มาไปลอยอยู่กลางทุ่งฮาว ได้บรรยากาศได้ฟีลดีบักคักว่าซั่น เฒ่าแก่เพิ่นได้ว่าละจ้า ก็เป็นไอ้เคนายนั่นละ โฆษณาน้องสาเจ้าของ <laughs> พอตาหลานว่าพอก็บ่รีรอช้ากันละ ตู่ต่าวกันหาซื้อกระทง กระทงอันที่ว่าสิเฮ็ดนั่นพี่น้องเอ้ย จนหมู่พรบ่ได้เฮ็ด ครอบว่ามันมีแต่แนวยากแนวของ บ่แม่นยากเวียกยากงานเด้จ้ะ ยากคาแต่เว้าสวบลมสวบแรง ก็เลยลืมกระทงไปเลย สุดท้ายแล้วก็ได้มาซื้อพี่แพทย์ละจ้า ได้ผู้ละอันผู้ละทง ขณะที่พากันขึ้นรถขึ้นเรืออยู่นี่ก็อยากสิบอกเลยว่าม่วนซื่นโฮแซวกันบักคักจ้า โจเจโจเจ เป็นตาสะออนคือหยังนี่ตั๊ว ขึ้นรถขึ้นเรือมาได้ก็ได้ออกเดินทาง ก็ออกไปทุ่งนาลุงโจ้พี่เคนายไปเลยค่ะ บรรยากาศดีบักคักเด้จ้า ขณะกำลังขี่รถม่วนซื่นโฮแซวปานนกกระจอกเอิ้นลูกเอิ้นเต้าเข้าฮังละจ้า จอแจ๊จอแจ๊ไปนำทาง <laughs> มาฮอดโรงสีก็บ่รีรอช้า ป้าแฟงก็ได้ไปหาเอาแนวม่วนแนวซื่นออกมาละจ้ะ ก็เป็นลำโพง ขาดบ่ได้เลยจ้ะ ลำโพงนี่แนวมันสิม่วนสิซื่นลงกลางท่งไปนั่นนะ ก็ได้ให้พี่พิมพ์ละจ้ะเป็นคนถือคนจับ อยากสิบอกเลยว่า เพลงแต่ละเพลงน่ะบ่คือเจ้าของคนจับลำโพงเลย ก็มีแต่เพลงอันนัวๆม่วนๆละจ้ะ บ่คือผู้ถือลำโพงเฮ็ดสอยๆ คือยังน้ำอ้อยใจเพิ่นน่ะบ่จ้ะ อยากสิบอกเลยว่าก็มักม่วนคือเอื้อยเพิ่นละจ้ะ ก็แม่นพี่พิมพ์นี่ละ ว่าแต่เอื้อยพาเฮ็ดพาทำอีหยัง บ่เคยขัดบ่เคยว่าจักเทื่อ เอื้อยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนำหลาย <laughs> เอื้อยพาป่วงก็ป่วงไปนำกัน เตรียมแนวม่วนแนวซื่น พี่พิมพ์ก็ได้แบกได้ค้อนมาละจ้ะ ขณะที่กำลังสิลงท่งไปอยู่นี่ อันลูกเต้าของพรน่ะแม่ โอ้ย โพดโพเนาะ อันแนวมักก็มักโพดมักโพ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังมากวนไก่อยู่พรว่า <laughs> กับน้องเพิ่นละจ้ะ ก็เป็นไอ้เคนายนั่นละ พากันอ้างไก่กันเด้ อ้ายน้องสองคนนี้เข้าเป้ากันบักคัก อ้ายก็คุยน้องก็คุย อ้าว จักไผสิชนะกว่ากันละพรว่า <laughs> เว้านำลูกนำเต้าแล้วก็ได้โตเต้าเดินขบวนลงท่งไปละจ้ะ ปานแมงเม่า หมู่พรพากันมานี่รถกระบะหนึ่งเอาโลด ย่างนำก้นกะแต้วแนวแต้วแนวลงกลางท่งไปละจ้า ลงไปนำก็ได้เปิดเพลงไปนำ ตาสะออนคือหยังนี่ตั๊ว เปิดไปเปิดมางัวจะมาฮ้องลัดไปละจ้า ฮ้องอยู่หมอหมออยู่ พากันละเงิดหมู่พรนี่แม่กะจักพากันเฮ็ดอีหยัง หม่องหนองสาแก่งๆ หมู่บ้านก็มีเด้จ้า เขาเจ้าก็ได้ติดไฟให้พร้อมพู้นนะ แต่ว่าหมู่พรน่ะบ่ไป หากมักแนวลำบากแนวม่วนแนวซื่นไปเนาะ <laughs> แนวบ่ได้ท้าทายนี่มันบ่เป็นตาเอา ต้องไปแบบท้าทายและน่าค้นหานั่นนะ หมู่พรก็เลยพากันเฮ็ดกันทำไปละ
พากันย่างต่อก้นมาฮอดหนองสา ลุงโจ้กับพ่อใหญ่ก็ได้พากันมาเตรียมท่าลงหนองสา เพื่อสิให้ลูกเต้ากับไทแขกลงไปลอยละจ้า มื้อนี้ก็มาเป็นซาว บ่ม่วนก็ให้ลูกไปละจ้า มาหลายปานนี้ มาฮอดก็ได้มาหาเตรียมกระทง แต่ว่าหมู่พรนี่ก็เอาแค่สองกระทง พ่อแม่ลูกสี่คนเช้านี่ก็ลอยนำกัน พรกับอาตอมก็ลอยนำกัน สิ่งสำคัญละจ้าที่ใส่กระทงนี่ พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดพาทำแนวขอขมาพระแม่คงคา ก็ได้เป็นเงินเป็นคำใส่ในกระทง แล้วก็เป็นเล็บ แล้วก็เป็นผมละจ้า ขณะที่แม่กับลูกตัดเล็บให้กันอยู่นี่ อาตอมก็เลยบอกแม่ละจ้า สรุปแม่สิตัดเอาใส่กระทง หรือว่าแม่สิตัดให้มันแล้วมันทั่ว มันว่า <laughs> โพดเนาะลูกก็เด้อ สิแม่นมันนำแม่ทัน แม่น่ะก็สิตัดให้มันแล้ว ปานตัดเล็บอีหลีเอาโลดจ้า บ่ได้ว่าตัดเล็บเพื่อสิใส่กระทงซื่อๆ แต่ว่าความหมายที่เฮาใส่ลงไปน่ะ พรก็บ่ฮู้ว่ามันคืออีหยัง เดี๋ยวพรสิไปศึกษาแล้วสิมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อเด้อ
ลอยกระทงหลงทางไปแล้ว ก็ได้พากันมาเล่นดอกไม้ไฟอยู่คราวหนึ่งละจ้า ก็เป็นพี่พิมพ์ละจ้า เตรียมมาให้หมู่น้องๆ เพิ่นเล่น ก็ได้ผู้ละดอกสองดอกไปละจ้า พรละผู้หนึ่งในหาร ถึงสิเฒ่าแต่ก็อยากเล่นนำลูกนำเต้าอยู่เด้อ <laughs> เล่นไปเล่นมาก็ได้เวลาต้องกลับบ้านกลับซอง เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มดึกเริ่มดื่นไปละจ้า ก็พากันถิ่มเฮือนมา ให้ลุงขุยเป็นคนเฝ้าเฮือนให้ละจ้า เพราะว่าหมู่พรน่ะว่าสิไปคราวเดียว แต่อยากสิบอกเลยว่าเทื่อสิย่างลงมาฮอดกลางท่ง บ่คราวเดียวเลยจ้า เทื่อสิอวยขึ้นเมือก็เกือบเป็นชั่วโมงพู้นนะ <laughs>